ค่ะ
อันนี้ก็ต้องอยู่ที่ศาลท่านจะเชื่อไม่เชื่อ คุณต้องเอาพยานหลักฐานเนี่ยคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องมาฟังแล้วมาดูทั้งหมด
อืม
แล้วเพื่อที่อธิบายให้ศาลท่านฟัง
ค่ะ
แต่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าศาลเขาจะต้องมองจากพยานหลักฐาน ในเมื่อเรายอมไปเซ็นเอกสารแล้วเนี่ยเราก็จะหนีจากสิ่งที่เราเซ็นก็คงจะลำบาก คงก็ต้องออกประเด็นเดียวที่จะสู้ได้ครับว่าทำไปเพราะถูกคนฉ้อฉลหรือทำไปเพราะสำคัญผิดเท่านั้นเองครับ
อืม ค่ะ อืม นะคะ
มันเยอะนะครับท่าน
เยอะก็ต้องสู้ครับ
มันตั้ง300 กว่ารายอ่ะ
ค่ะ
เยอะก็ต้องสู้ไม่สู้ท่านก็ต้องโดนทุกทั้ง100 รายครับ
อืมนะคะ
ศาลไม่มีทางจะพิพากษาเป็นอื่น
ก็ต้องสู้กันนะคะ
เนี่ยผมก็จนปัญญาแก้ไขเลยผมไม่รู้จะไปหาทางออกไหนเมื่อคืนก็นอนไม่หลับเพราะคิดมาก
ค่ะ
คือ
ว่าจะเอายังไง
คุณประจวบต้องจำอย่างนี้ครับว่า
นะ
ต่อไปจะเซ็นเอกสารอะไรต้องดูครับเชื่อใครไม่ได้ครับต้องดูและอ่านด้วยตัวเองว่ามันมีผลยังไง
อืม
เนี่ยผมก็
สุดท้าย
ไม่ถ้าอย่างนี้เราไปยื่นคำร้องต่อศาลว่าเราให้การแบบว่าเราไม่รู้เรื่องเนี้ยเพราะว่าเขาไม่ให้เซ็นเขาไม่ได้บอกกันแล้วว่าเป็นอะไร
ค่ะ
ก็
เขาคว่ำหน้าหลังไม่ให้เซ็นใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยเซ็นประมาณ100
นี่
กว่าใบเขาบอกไม่ต้องอ่านหรอก
ก็ คุณประจวบคะ ก็อย่างที่อาจารย์บอกไงคะ คือต้องไปยื่นว่ามันเป็นการสำคัญผิด
ครับ
นะคะ แล้วเราไม่รู้ด้วยว่าเอกสารที่เราไปเซ็นนะมันเป็นเอกสารอะไรใช่ไหมคะอาจารย์อืม
ครับ ให้ทนายความยื่นคำให้การสู้ในประเด็นนี้ครับแต่ส่วนศาลจะเชื่อไม่เชื่อก็สุดแล้วแต่บางทีใน100 คดีอาจจะเชื่อ
ไม่หรือว่าทางนั้นผมจะเอกสารแล้วผมจะส่งให้ทางท่านก็ได้เนี่ยมันมีพบหมดแหละ
บางเรื่องกัน เอกสารไม่มีประโยชน์ครับตอนนี้ประโยชน์สำคัญคือให้ทนายสู้ในประเด็นนี้เอกสารดูไปผมบอกได้เลยว่าศาลพิพากษาคุณต้องใช้แน่นอน
เรา รู้เลยเราแพ้แน่นอน
อืม
แน่นอนครับคุณสู้ได้ประเด็นเดียวครับ
ค่ะ สู้ได้นะคะ
แต่เนี่ยผมก็เจอเนี่ยเขาก็บอกแพ้ผมก็หมดกำลังใจได้คนไม่ได้กู้แต่ต้องไปใช้หนี้แทนอะไรเงี้ย
เขา ค่ะนะคะ
ไม่ฮะ
อืม
นะ
คือคุณประจวบต้องให้ทนายเข้าสู้ในประเด็นเรื่องของสำคัญผิดนะครับกับถูกคนฉ้อฉลเนี่ยศาลเขาจะมีเหตุตรงนี้ยกฟ้องให้ได้ครับ
แต่ ในสัญญาที่เราก็ผมไปขอเข้ามาไปต้องไปเถียงค่าถ่ายเอกสารสัญญาคู่ฉบับจากออมสินน่ะเพราะเขาไม่ให้เลยนะเขาไม่เคยให้เอกสารอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะมารู้อีกทีเมื่อตอนมีหมายศาลมาแล้ว
อืม
ครับลองไปทำตามที่ผมบอกก่อนแล้วกันครับแล้วไม่ได้เรื่องยังไงแล้วเขามาคุยกันอีกครั้งครับคุณประจวบครับ
อืม ค่ะ นะคะ
ครับ
ค่ะคุณประจวบไปคุยกับทนายก่อน
ครับขอบคุณครับ
เนี่ยวันที่
แล้วกัน
19เนี่ยผมต้องขึ้นศาลเนี่ย
ครับครับครับ
ค่ะ นะคะ ลองปรึกษาทางทนายแล้วก็บอกไปว่าเนี่ยเราสู้ในคดีอย่างที่อาจารย์บอกหรือเปล่าอย่างเราสำคัญผิดไปเราถูกหลอกลวง
ครับ ครับ
ถ้าเขายังไม่ได้บรรจุแบบนี้ไปก็ให้เขาบอก
ไม่แต่ในหนังสือมันมีบอกบังคับไปหมดเลยนะท่าน มันเขียนไว้หมดเลยเนี่ยผมอ่านแล้วผมต้องตกใจแล้วเขา
เพิ่มได้ใช่ไหมคะอาจารย์
แก้ไขเพิ่มเติมได้อยู่แล้วครับ
บอกว่าสำคัญผิดก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ไม่ได้ทั้งอย่างต้องใช้อย่างเดียวอ่ะ
ค่ะ อืม
คือไปทำคำให้การและแก้ไขเพิ่มเติมได้ตลอดครับ
ค่ะ
นะ
แก้ไขได้ค่ะ
แก้ไขได้ครับ
ลองไปคุยกับทนายดูแล้วลองแก้ไขดูนะคะ แล้วลองโทรกลับมาใหม่นะคะ คุณประจวบ
ครับ
นะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับ
สวัสดี
ครับ
ครับผม
ค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะ คือมันสู้ได้ใช่ไหมคะไม่ใช่ว่าแพ้เลย
สู้ได้ครับไม่ใช่ว่าแพ้เลยคือตรงนี้คือทำอย่างไรให้ศาลท่านเชื่อ
อืม อืม
ก็คงต้องไปเอาพยานแวดล้อมทั้งหมดที่มีส่วนเกี่ยวข้อง มาพูด เบิกความให้ศาลฟังแล้วก็ให้ทนายฝั่งเราเนี่ยทนายฝั่งจำเลยเนี่ยหมายเรียกคนที่ เป็นเจ้าหน้าที่ของธนาคารในวันนั้น
ค่ะอืม
ถ้าเจ้าหน้าที่ธนาคารในวันนั้นเขากล้าโกหกคุณก็ต้องแพ้ละ
ค่ะ
แต่ถ้าเขาไม่กล้าที่โกหกเพราะเขาจะต้องไปสาบาน
อืม
คนไทยยังเชื่อในเรื่องของการสาบานอยู่
ค่ะที่เวลาเข้าศาลไปต้องมีการสาบานว่าจะพูดข้อเท็จจริง
ถูกต้องต้องสาบานว่าถ้าทำการโกหกจะทำให้ครอบครัวมีอันเป็นไปวิบัติอะไรเนี่ย
อืม ค่ะ
คนไทยยังมีความรู้สึกตรงนั้นอยู่
อื
คงผมเรียนเนี่ยทางออกคือต้องเหมือนกันวัดดวงฮะหนึ่ง
ม ค่ะ
หมายเรียกเอาเจ้าหน้าที่ธนาคารวันนั้นเนี่ย เขาจะต้องพูดความจริงถ้าเขาไม่พูดความจริงสิ่งที่ไม่ดีจะตามหาตัวเขาแน่
อืม
ของนี้มันไม่ของเล่นๆที่ไปโกหกกันในศาล
อืม
นะครับเป็นเรื่องของความเชื่อ แล้วก็อีกการหนึ่งคือถ้าสู้ในประเด็นเรื่องสำคัญผิดมันก็เป็นไปได้คราวนี้เราต้องทำยังไงให้โน้มน้าวให้ศาลท่านเชื่อการที่จะโน้มน้าวให้ศาลท่านเชื่อได้ก็ต้องเอาคนที่เกี่ยวข้องตัวนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม
มาเบิกความไปในทิศทางเดียวกัน
อืมค่ะ
แต่ถ้าว่าเป็นไปได้เพราะจริงๆเจ้าหน้าที่กรรมการหมู่บ้านก็ไม่ได้ ไปดูในรายละเอียดนะฮะมันเหมือนเป็นนโยบายของรัฐให้มาก็เซ็นกันไป
อืมอืม ค่ะ อาใช่
ตอนนี้ธนาคารออมสินก็เปรียบเสมือนต้องหาเหยื่อผมไม่อยากใช้พูดคำพูดว่าแพะ
ค่ะ คือต้องหาคนที่กู้ร่วมค้ำประกันให้
ครับ คือผมเรียนงี้ฮะผมไม่อยากใช้คำพูดอย่างนี้แต่คือก็ขอพูดแล้วกัน
นะคะ อืม
ธนาคารออมสินก็ต้องหาแพะ เข้ามารับ
ค่ะ
เพื่อที่จะตัดหนี้จะเป็นหนี้ศูนย์ส่วนตัวแบงก์ออมสินจะตามได้ไม่ได้เขาไม่ได้มองเป็นประเด็นสาระสำคัญครับ เพราะเขามองว่าเป็นหนี้ศูนย์อยู่แล้วแต่เพียงว่าเขาจะหนี้ศูนย์ต้องมีหลักฐาน support
อืมนะคะคุณประจวบก็เดี๋ยวไปคุยกับทนายดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะว่าสามารถทำตามที่อาจารย์บอกได้ไหมนะคะแต่ตอนนี้มีสายอีกสายหนึ่งค่ะคุณชัยนะคะปรึกษาเรื่องของที่ดินค่ะสวัสดีค่ะคุณชัย
ครับ ครับ
ครับผม
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับคุณชัยครับสวัสดีครับ
ครับจะถามว่าเกี่ยวกับทางสาธารณะครับ
ค่ะ เรื่องอะไร
ที่ผมมีแปะมีที่สาธารณะ
อืม
มันในที่มีระบุว่าทางสาธารณะติดอยู่ด้านเหนือด้านทิศทางเหนือนะ
ครับ
อืม ค่ะ
ตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์มาตั้ง20 ปีน่าจะได้นะ
ครับ
ไม่มีคนใช้ตอนนี้เขาจะมาขอเปิดใช้
ค่ะ
ครับแล้วไงต่อครับ
ตอนนี้ก็แต่ว่าไอ้ตรงที่มันมีระบุเป็นทางสาธารณะน่ะ มันไปแล้วมันไม่สะดวกหมายถึงว่ามันไม่ติดเหมืองติดอะไรไม่เขาจะขอย้ายมาทางด้านใต้ อย่างเงี้ยหมายถึงว่าผมจะต้องทำยังไงไหมมันก็จะต้องไปเกิดเป็นเสีย เป็นทางสองเส้นไหมครับ
ค่ะ
อ๋อผมเรียนงี้ครับ
อืม
ทางสาธารณะถึงแม้เขาไม่ใช้100 ปีก็ยังเป็นทางสาธารณะอยู่
ค่ะ
นะครับแต่เขาคงไม่มีอำนาจในการที่จะย้ายทางสาธารณะจากอยู่ตรงตอนบนของที่และจะย้ายมาตอนล่างคงเป็นไปไม่ได้เว้นแต่ว่าคุณชัยเนี่ย
อืม ค่ะ
เจตนาที่จะบริจาคที่ตรงของคุณชัยเองเนี่ยให้กับสาธารณะแปลว่าคุณชัยก็จะมีที่สาธารณะทั้งตอนบนของโฉนดและก็ตอนล่างของโฉนดครับ
อืม
อ๋อ
นะคะ
ดังนั้นคือทางสาธารณะ 100ปีก็ยังเป็นของสาธารณะนะครับ
ถ้าเกิดเราบริจาคอีแถบแล้วอีแถบเราก็ยกเลิกไม่ได้ใช่ไหมอย่างนี้
ใช่ครับถ้าให้ด้วยวาจาก็มีผลผูกพันแล้วครับ
อืมนะคะคืออย่างบริจาคไปแล้วเป็นตอนเหนือก็คือตอนเหนือ
ไม่ใช่แล้วอีทางสาธารณะเดิมก็เราก็ต้องเป็นสาธารณะอยู่อย่างนี้
ค่ะ
ครับสาธารณะก็ยังเป็นสาธารณะวันยังค่ำไม่มีทางเปลี่ยนแปลงครับ
ใช่ค่ะ อืมนะคะจะมาสลับเป็นที่ตอนเหนือแล้วมาที่ตอนใต้ไม่ได้
ไม่ได้ สลับถ้าคุณไปสลับอย่างนั้นฮะกฎหมายก็จะมองว่าคุณยอมให้ที่ทางใต้และที่ทางบนก็ถือเป็นโมฆะไปก็ถือว่ายังเป็นทางสาธารณะอยู่
อืม อืม อืม
อ๋อครับครับ
ค่ะค่ะนะคะมีอะไร
ครับ
นึกว่า
สอบถามเพิ่มเติมไหมคะ
จะยกเลิกอีกด้านอีที่เป็นสาธารณะได้
อ๋อยกเลิกไม่ได้ครับ
อืม
ก็เหมือนเนี่ยของเป็นที่ของสาธารณสมบัติของแผ่นดินไปแล้วเป็นของวัดไปแล้วเอาคืนไม่ได้ครับอย่างเช่นเอาพายฮะไปดูเอาแล้วกันฮะ
ค่ะ อืม
ให้แล้วก็คือจบกันครับ
ให้แล้วคือให้เลยใช่ไหมคะสำหรับที่สาธารณะนะคะ
ให้เลยครับเอาคืนไม่ได้ครับ
ถึงแม้จะไม่มีคนใช้สัญจรอะไรเนี่ยนะอะไร
ถูกต้องครับ
อืม
ถูกต้องครับดูอย่างทางหลวงบางพื้นที่ถนนบางเส้นไม่มีคนใช้มา 20-30 ปีมันก็ยังเป็นของรัฐอยู่ดี
อ๋อครับครับครับขอบคุณมากครับ
อืม
ครับครับครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะนะคะมีอีกสายหนึ่งค่ะคุณรักชาตินะคะปรึกษาเรื่องของคดีความค่ะสวัสดีค่ะคุณรักชาติ
เชิญครับคุณรักชาติครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ผมปรึกษาพอดีน้องชายผมครับโดนคดีครับเขาแจ้งข้อหาพยายามฆ่า
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าศาลพิพากษายกฟ้องนะครับผม
ครับ
แล้วก็ทนายขยายอุทธรณ์ อีกครั้งครับประมาณ4 เดือนอัยการนะครับขยายอุทธรณ์แล้วก็ตอนนี้คือคดีถึงที่สุดแล้ว คือผมก็ไปได้ไปยื่นเรื่องที่สำนักงานช่วยเหลือเกี่ยวกับคดีอาญาครับพี่
ครับ
ค่ะ
ยื่นไว้ประมาณ7 เดือนแล้วแต่ว่าไม่มีอะไรคืบหน้าครับผม
ครับ
แล้วผมจะสอบถามว่าคือเราสามารถที่จะ
อืม
ฟ้องร้องตำรวจหรือว่าโจทก์ที่ฟ้องเราได้ไหมครับผม
อืม
ผมเรียนอย่างนี้ตอนนี้คดีถึงที่สุดยังครับ
ค่ะ
คดีถึงที่สุดแล้วครับ
แปลว่าไม่มีการอุทธรณ์ฎีกากันแล้วถูกไหมครับ
ไม่มีอนุทรณ์เพราะว่ามันไม่มีหลักฐานอะไรครับพี่พอดีน้องชายผมเขาแจ้งพยายามฆ่าใช่ไหมครับ
แล้วครับตอนนี้อัยการก็คือ ไม่อุทธรณ์แล้วใช่ไหมครับเขาขยายยังอยู่ในกรอบระยะเวลา
ไม่อุทธรณ์นะครับขยายอุทธรณ์ไป4 รอบครับผมประมาณ4 เดือนแล้วก็ไม่มีหลักฐานใหม่ก็เลย คดีถึงที่สุดแล้วครับ
อ๋อโอเคถ้าคดีถึงที่สุดจบครับแล้วคราวนี้สิ่งที่
ค่ะ อืม
คุณรักชาติต้องการถามคือว่าจะดำเนินการกับ หนึ่ง คนแจ้งความ
ครับผมแล้วก็ตำรวจนะครับ
พนักงานสอบสวนได้หรือไม่ใช่ไหมครับ
ครับผมเพราะครับผม
ค่ะ
ผมต้องเรียนอย่างนี้ก่อน เอาพูดในเรื่องไม่ใช่กฎหมายก่อนเวรระงับด้วยการไม่จองเวรอันนี้อันที่
ค่ะ
หนึ่ง
อืม
นะครับแต่
เอาไหม ครับผมไม่ครับผมคือผมจะเล่าให้ฟังว่าคือโจทย์ที่เขาไปแจ้งความนะครับเขาจะถอนแจ้งความ
ค่ะ
ครับ
ครับผมแต่ตำรวจไม่ถอน
อืมนะคะ
ตำรวจเขาบอกว่าเขารู้แล้วใครเป็นคนยิงเขาจะบอกว่าชื่อคนนี้คนนี้ตำรวจไม่ได้แจ้งความแล้วก็ไม่ถอนแล้วถ้าคุณถอนคุณแจ้งความเท็จ
อืมอืม อืม
คือต้องนำเรียนอย่างนี้ฮะการถอนแจ้งความเท็จคงจะไม่ใช่ฮะแต่คือ
ค่ะ
ตำรวจบอกมาอย่างนั้นนะครับ
อ๋อครับคือสิ่งที่จะแต่ประเด็นคือตำรวจเนี่ยเขาอาจจะพูดไม่ถูกเพราะการคดีพยายามฆ่านั้นเนี่ยเป็นความผิดอาญาแผ่นดิน
ค่ะ
นะครับ แจ้งความแล้วเนี่ยตำรวจต้องดำเนินการถึงแม้คู่ความจะถอนแจ้งความก็ไม่สามารถถอนได้
ค่ะ
นะครับอันนี้คือพูดถึงข้อกฎหมายก่อนแต่ถามว่าถ้าเกิดคุณรักชาติต้องการที่จะดำเนินคดีกับคนแจ้งความ กับพนักงานสอบสวนถามว่าทำได้ไหมตำรวจรายนั้นทำได้ไหมทำได้ครับ อย่างคนที่แจ้งความก็จะมีความผิดฐานแจ้งความเท็จอยู่แล้วเพราะหลักฐานชัดเพราะคุณไปแจ้งความถูกไหมครับแล้ว
อืม ค่ะ
ครับ
ต่อมาศาลพิพากษายกฟ้องพอยกฟ้องเสร็จแล้วทำไมครับก็ถือว่าเป็นการแจ้งความเท็จส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจถ้าเขาดำเนินการไม่ถูกต้องตามกรอบระเบียบวิธีที่กฎหมายกำหนดเขาก็มีความผิดฐานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
อืม ค่ะ
ครับ
มาตรา157นั่นคือผมถามว่าจะดำเนินคดีได้ไหมได้แต่ผมเพียงแค่ฝากมุมมองครับเรา
อืม
อยู่ด้วยกันในโลกใบเดียวกันนะคือเวรระงับด้วยการไม่จองเวรนะฮะแล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยทำได้ไม่ทำได้แต่สิ่งที่คุณทำเสร็จแล้วตามมาคือคุณก็ต้องจ้างทนายคุณจะเสียเงินในการจ้างทนาย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะถ้าเกิดว่าคุณเปรียบเทียบแล้วว่า ถ้าทำแล้วมันคุ้ม ก็ทำแต่ถ้ามองแล้วทำแล้วเพื่อได้เพียงแค่ความสะใจ
ค่ะ
เราอาจจะคิดในเชิงบวกว่าอาจจะเป็นกรรมเก่าในเมื่อจบกันแล้วก็ขอให้แล้วกันไปแล้วขอให้ทางคนที่แจ้งความมาขอเข้ามาเราพอใจไหมอันนี้ก็ต้องแล้วแต่คุณนะฮะแล้วแต่คุณ
อืม ค่ะ
ครับผม
อืมนะคะ
คือผมจะคุยให้ฟังว่าคือหนึ่งตำรวจคือฝ่ายโจทก์นะครับมีส่วนหนึ่งคือที่ผมรู้จักไงเขาคุยกันเรียบร้อยแล้วแต่
ครับ ครับ
ค่ะ
ตำรวจคือเขาจะ ออกหมายจับอย่างเดียวครับคือตำรวจไม่รับฟังไง
ค่ะ
ครับ
มันไม่มีหลักฐานอะไรพี่วันนั้นพอโดนจับปุ๊บ เขาก็พาตรวจเขม่าวดินปืนเลยครับ
ค่ะ
ครับ
ใช่ผมครับผม
อืมอืม
ก็ไม่มีเขม่าวดินปืนอะไรหลักฐานอะไรก็ไม่มี
ครับ
ค่ะ
เขาจะดำเนินการฟ้องร้องอย่างเดียวครับตำรวจ
อืมนะคะค่ะถ้าตัดสินใจแล้วก็หาทนาย
อ๋อครับ ก็ตัดสินใจแล้วก็ดำเนินการได้เลยครับผมแนะนำ
ค่ะ อืม
แล้วเราจะขอช่วยเหลือจากสภาทนายความได้ไหมครับพี่
ให้
อืม
ขอเขามีศูนย์ช่วยเหลืออยู่แล้วครับ
ค่ะ
แต่เวลาใช้ศูนย์ช่วยเหลือนั้นเขาจะผมไม่แน่ใจว่าเขาจะช่วยได้แค่ไหนเต็มที่
อ๋อ
อืม
อย่างไรนะฮะ
ค่ะ
อ๋อเหมือนผมอยู่นครศรีธรรมราชขอได้ที่ไหนครับพี่
ไป
ก็ไปที่ศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชเลยครับจะมีทนายขอแรงอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วครับ
อ๋อทนายขอช่วยครับพี่แล้วผมอยากปรึกษาอีกอย่างหนึ่งที่ว่าผมไปยื่นเกี่ยวกับสำนักงานช่วยเหลือ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ทางการเงินนะครับพี่
ครับเอาในเรื่องของ ในเรื่องของเงินชดเชยในกรณีที่ถูกดำเนินคดีถูกไหมครับ
ครับผม ครับผมครับผม
ก็ตอนนี้ยื่นคำร้องไปยังครับ
ยื่นไปประมาณ7 เดือนนะพี่ยังไปไม่ถึงไหนเลยครับ
ไปยื่นที่หน่วยงานไหนครับ
ยื่นที่สำนักยุติธรรมจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
โอเคถ้างั้นคือผมแนะนำงี้ครับไปที่ศูนย์นั้นอีกทีหนึ่งแล้วก็ ไปขอพบผู้อำนวยการณหน่วยงานนั้นนะครับแล้วขอถามความคืบหน้าว่าเป็นอย่างไร
ครับผม
ค่ะ
ถ้าท่านยังคงนิ่งเฉยเราคนนี้ก็ถามเป็นลายลักษณ์อักษร
อืม
ครับ
อันดับแรกไปถามโดยวาจาในฐานะ ที่เราเป็นผู้เสียหายแล้วก็ไปถามด้วยวาจาก่อนถ้าถามด้วยวาจาแล้วยังคงแน่นิ่งไม่มีอะไรเคลื่อนไหวภายใน15วัน
ค่ะ อืม
ครับ
เป็นหนังสือเลยครับเพราะเป็นหนังสือแล้วเจ้าหน้าที่นั่งไม่ติดแล้วเพราะไฟมันลนก้นแล้ว
ค่ะ อืมเพราะเรามีหลักฐานเอกสาร
อ๋อเป็น
ครับ
นะคะอืม
ครับผมประมาณ7 เดือนแล้วพี่ยังไม่ถึงไหนเลยครับพอโทรไปถามก็บอกไม่ยังไม่เข้าอนุกรรมการ
นะคะ ค่ะ
ครับ
เลยชุดเล็ก
ลองไปถามครับว่ามันติดขัดหรืออะไรเพราะเราก็รอการเยียวยาตรงนี้อยู่เพราะเราเสียหายไปแล้ว
อืม ค่ะ
ใช่ใช่ครับผม
ค่ะไปด้วยตัวเองดีกว่านะคะ
นะครับ
ครับผมขอบคุณ
ค่
นะครับ
ครับขอบคุณครับ
ะค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณรักชาติครับสวัสดีครับ
ค่ะ
คือเห็นใจคุณรักชาตินะก็คือบางครั้ง
อืม
ความยุติธรรมมันมีฮะแต่เพียงว่าบางทีมันอาจจะไม่ยุติธรรม
ค่ะ
100% ก็คือ
อืม
ระบบมันมี error
ค่ะ
ต้องยอมรับระบบมันมี error
อืมอืมนะคะ
แม้แต่คอมพิวเตอร์เราใช้ยังมี hang เลยฮะ
อืม คืออาจจะไม่ได้คิดว่าอยากให้เป็นแบบนี้
ถูกไหม
แต่มันเกิดกรณีนี้แบบเกิดขึ้น
แต่มัน ผลออกมากรณีอย่างนี้คือแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณรักชาติก็มีสิทธิ์ที่จะรักษาสิทธิ์ตัวเองแต่ผมอยากเรียนงี้ว่า
นะคะ อืม
บางครั้งเนี่ย ถ้าเรารู้จักคำว่าอภัย
ค่ะ ทุกอย่างจะผ่านไปได้
สังคมมันอยู่ได้
อืมนะคะ
แต่ถ้าเกิดไปนับกันทุกช็อตทุกเรื่อง คนที่ได้ประโยชน์สูงสุดนะฮะ ทนายความครับ
อืม นะคะ
แพ้ชนะทนายความบอกไม่เกี่ยว
อื
ทนายความเก็บตังค์เสมอ
ม อืม นะคะต้องคิดดีๆอันนี้เป็นข้อเตือนใจสำหรับคุณรักชาตินะคะตอนนี้เดี๋ยวเราพักสักครู่ค่ะ
นะครับ คิดดีๆ คิดดีๆ ครับ
ท่านผู้ชมท่านใดมีประเด็นต้องการปรึกษาปัญหากฎหมายนะคะ โทรเข้ามาที่เบอร์ 02 338 3837-9 ค่ะ